สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมนะครับกลางสัปดาห์นี้วันพุธที่ 4 พฤษภาคมจบสิ้นแล้วนะครับเอ็นเกมสำหรับฟุตบอลไทยลีกในซีซั่นนี้นะครับก็เหลือลุ้นเพียงแค่บอลถ้วยแล้วสำหรับช้าง FA ครับแล้วก็ฟุตบอลลีกคัพกันด้วยเรามาโฟกัสกันดีกว่านะครับว่านัดที่ 30 ของฤดูกาลเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างก็เป็นว่ามีลุ้นอันดับ 4 กันทั้งหมดเนี่ย4ทีมแล้วก็ลุ้นตกชั้นพื้นที่สุดท้าย2ทีมนะครับประจวบกับสมุทรปราการได้วัดกันนะครับต่างที่ต่างทางแต่ว่าเชื่อเถอะครับแฟนคลับทั้ง2ทีมเนี่ยโอ้โหตั้งตารอดูเชียร์ผลงานของทีมตัวเองหน้าจอหนึ่งใครไปสนามก็ดูนะครับลุ้นเชียร์กันไปอีกมือหนึ่งมือถือหรือว่าต้องเปิดหน้าจอโทรทัศน์ก็ลุ้นเชียร์เหมือนกันนะครับผล1สนามก็จะเป็นอะไรที่ทำให้แฟนฟุตบอลไทยนั้นเชียร์สนุกแน่ๆจนถึงหยดสุดท้ายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไล่เรียงสถานการณ์ให้ฟังส่วน VAR นะครับจะมีใช้เพียงแค่4คู่เท่านั้นเพราะว่าเครื่อง VAR มันมีแค่4คู่และถ้าเกิดว่าจะใช้ให้ครบ8คู่ในกรณีที่มีคู่สำคัญต้องใช้จริงๆเนี่ยไปเช่าเพิ่มได้นะครับแต่ไทยลีกต้องเสียเงินหลายล้านเอาเป็นว่า4คู่เนี่ยที่คัดออกมามีผลหมดเลยนะครับเกมคู่ระหว่างเมืองทองประจวบอันนี้ก็โดยตรงเมืองทองลุ้นที่4ประจวบลุ้นหนีตกชั้นคู่ของสมุทรปราการกับเชียงรายตรงนี้สมุทรปราการเจ้าบ้านลุ้นหนีตกชั้นเชียงรายทีมเยือนลุ้นอันดับ4คู่ของ BG กับชลบุรีอันนี้ก็ลุ้นโดยตรงอันดับ4ของทางชลบุรีและก็อีกหนึ่งทีมโคราชกับหนองบัวหนองบัวก็ยังลุ้นอันดับที่4อยู่ครบแล้วครับ4คู่ที่เหลือเนี่ยไม่มีผลแล้วนะครับเพราะว่าบางทีมรอดตกชั้นไปแล้วบางทีมก็ตกชั้นไปแล้วเจอกันเองก็ถือว่าดูกันสนุกสนุกแล้วก็เป็นการลองตัวไปด้วยถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งครบ 200,000 Subscribe ขอบคุณทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมยังไปต่อนะครับสิ้นปีนี้ 300,000 Subscribe ไม่ไกลเกินเอื้อมต้องทำให้ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปของเรายังลังเลอยู่หรือว่าติดตามมานานแล้วไม่รู้ทำยังไงกดเลยครับปุ่มติดตามปุ่ม Subscribe นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่มันจะเตือนคุณไปเลยนะครับว่าผมอัพคลิปใหม่เรียบร้อยจะได้ดูก่อนใครแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราไปดูความพร้อมทั้ง8คู่เตะพร้อมกัน 6 โมงเย็นวันพุธที่ 4 พฤษภาคมนี้ครับคู่แรกนะครับเมืองทองเปิดบ้านเจอประจวบแล้วก็ถ่ายทอดทางททบ 5 และ AIS Play ครับเมืองทองอันดับ 4 ของตาราง 46 แต้มจาก 29 นัดก็ไล่ตามอันดับ 3 ไม่ทันแล้วนะครับแต่ยังคงต้องการชัยชนะเพื่อรักษาอันดับ 4 มาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือของกิเลนผยองจะขาดชาติชายแสงดาวและก็วิรเทพป้อมพันธ์ที่ติดโทษแบนระบบยังเป็น 4-2-3-1 นะครับจะมีการปรับแผนกันหน่อยประตูสมพรยศแผงหลังสุพรปีนากาตาโพ ลูคัสโฮชาที่เจ็บไปก็คาดว่าอาจต้องเข็นลงสนามจับคู่กับเจสเปอร์นีโฮมแล้วก็วัฒนากรสวัสดิ์ละครเนี่ยกลับมาจากการติดโทษแบนส่วนคู่มิดฟิลด์จะเป็นอธิกุลมีท้วมลงมาเล่นกับทางพิชาอุทราแนวรุกวิลเลียมป๊อปซาดอมีซาเยฟวงศกรชัยกุลเทวินและก็หน้าเป้าเฮนรี่อานิเยครับประจวบอันดับ13ของตาราง31คะแนนจาก29นัดต้องการน้อยอีกแต้มเดียวครับเพื่อการันตีการอยู่รอดแบบไม่ต้องสนคู่ของสมุทรปราการกับเชียงรายซึ่งโค้ชอิสระจะไม่มีวันเฉลิมยิ่งยงที่ติดโทษแบนระบบ 3-5-2 ประตูเป็นขวัญชัยสุขล้อมเซนเตอร์3คนนะครับอัดดันโอลาโฮวัชประวินวัฒน์บุญยงทิตาธรอักษรศรีวิงแบ็คขวาเนี่ยทิตาวีอักษรศรีซ้ายเป็นสหรัฐปองสุวรรณแดนกลางรัชพลนาวันโนชินวัฒน์วงชัยและประสิทธิ์จันทุมกองหน้าวิเลนโมต้ากับอภิชาติเดนหมานเป็นตัวทีเด็ดนัดนี้น่าดูนะครับแนะนำคนใกล้ไปสนามคนไกลเปิดจอดูเกมนี้และหามือถือดูอีกเครื่องด้วยครับลุ้นเลยคู่ของสมุทรปราการกับเชียงรายคาดเดาสกอร์ยากมากถ้าเกิดมีคนแพ้ก็ต้องรอลุ้นผลอีกสนามด้วยกันทั้งคู่ก็ห้ามพลาดนะครับคู่ที่2ราชบุรีเปิดบ้านเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดซึ่งรอดตกชั้นไปแล้วทั้งคู่ถ่ายทอดทาง AIS Play ราชันมังกรครับอันดับ12มี33แต้มจาก28นัดกุนซือบรูโน่จะขาดปวีตันทะเตมีที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียว 4-2-3-1 นะครับประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุลเฝ้าเสาแผงหลัง4คนดาสเกตซาโตราฟาเอลแจนเซ่นสุรพัฒน์กิ่งแก้วและเกียรติศักดิ์เจมอุดมมิดฟิลด์คู่กลางครับปฐมชัยเสือสกุลจับคู่กับราชอีอาเยสฟาเดล3แนวรุกกสิเดชเวทยาวงศ์สรวัตรเดชมิตรสตีเฟนลองจิลและก็วางแดเลเป็นกองหน้าตัวเป้าจงอางพยองนะครับทีมอันดับ10ของตารางคะแนนมี37แต้มจาก29นัดอาจจะแอบลุ้นอันดับ8เพื่อเงินรางวัลจากไทยลีกได้โดยกุนซือคาร์ลอสจะขาดทางเอเลฟที่ติดโทษแบนต่อเนื่องอีกนัดแผนการเล่น 3-5-2 ยศพลเทียงดาเฝ้าเสาเซนเตอร์3คนนะครับโจชัวกรัมแมนธินกรอสุรินอดิศักดิ์ซอสูงเนินวิงแบ็คขวาเนี่ยพลากรวอกลางซ้ายเป็นกฤษพรหมบุญสารมิดฟิลด์ปานเดชาเงินประเสริฐยืนตัวรับยาเซนอิสลามีปินโตทำเกมลุกทางซ้ายขวาเป็นจักริดพาลพลและคู่หน้าโรโมโรคาบราวยืนตัวต่ำให้อิฟซันเมโลเป็นตัวเป้าลุ้นดาวซันโบเล็กแรกเจอกันมาขอนแก่นแพ้0-2นัดนี้ราชันมังกรรอดตกชั้นไปแล้วก็ไม่มีความกดดันนะครับส่วนผู้มาเยือนทัพงูจงอางก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วลุ้นแต่ผลักดันให้อิฟซันกองหน้าคนสำคัญยิงได้เพิ่มเพื่อตำแหน่งดาวซันโวไทยลีกก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับนัดนี้คู่ที่3นครราชสีมาเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะถ่ายทอดทาง AIS Play นะครับสวัสดิ์แคทอันดับ9ของตารางมี37แต้มจาก29นัดก็มีลุ้นอันดับ8ด้วยอีกทีมหนึ่งแต่ก็ต้องรอดูว่าเควินแบล็กเวลกุนซือของทีมจะกลับมาใช้ชุดหลักที่หายจากการติดโควิดค่อนทีมแล้วหรือยังหรือว่าให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งต่อไปอีกนัดเพื่อรักษาโมเมนตัมหลังจากที่ทำผลงานได้ดีหากประเมินบางคน ยังไม่ฟิตพอก็เชื่อว่าคงจะยึดชุดเดิมโคราชเนี่ย 4-5-1 ประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วเฝ้าเสาแผงหลังทิติทุมพรชาลีคาฟเฉลิมพงษ์เกิดแก้วและอดิศักดิ์หานเทศมิดฟิลด์เมธีทวีกุลการดิแลนเดอบรูเกอร์นฤพลอารมณ์สว่างปีกขวาความเมคาริคารีซ้ายเป็นอับดุลฮาฟิดบือรายเฮงแล้วก็ก่อนหน้าตัวเป้าชินทาโร่ชิมิสึพญาไก่ชนอันดับ 6 ของตารางนะครับ44 คะแนนจาก 29 นัดก็ยังมีลุ้นอันดับ 4 โดยทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลกุนซือของทีมไม่มีเอแรมซี่ที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียวระบบการเล่นคาดว่าจะเป็น 4-2-3-1 ประตูยังคงเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณแผงหลังจากขวาไปซ้ายนะครับฉัตรชัยเจียกลางแอร์ตอนติราบาซี่ยุทธพงศ์ศรีละครและสถาพรแดงศรีมิดฟิลด์คู่กลางปานสิริสุกุณีกับทัศนพงษ์หมวดดารักโดยมีเลอสันเทียมราชยืนตัวรุก3กองหน้าจิรพันธ์ผาสุขันแฮมิลตันซัวเรสและบารอสทาเดลี่เลขแรกหนองบัวเนี่ยชนะโคราช 2-0 นะครับนัดนี้ทัพแมวน่าจะได้แกนหลักกลับมาหลายคนเล่นในบ้านเงื่อนไขคือชนะและโกยโบนัสที่บางยีพูดไว้ส่วนหนองบัวยังมีเป้าหมายจบเลขตัวเดียวถ้าชนะและผลอีกสนามของท่าเรือเป็นใจสนุกแน่นอนครับศึกอีสานไม่มีใครยอมใครแน่คู่ที่4โปลิสเทโรเปิดบ้านพบกับการท่าเรือมีการถ่ายทอดทาง GMM 25 และ AIS Play มังกรโล่เงินอันดับ 11 ของตารางนะครับก็มี 34 คะแนนจาก 29 นัดจะจัดเต็มส่งท้ายหรือเปล่าด้วยระบบการเล่น 3-5-2 ถ้าเกิดยังเน้นก็จะเป็นสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลลงเฝ้าเสาเซนเตอร์แบ็ก3คนเฉลิมศักดิ์อักขีไอแซคฮอนนี่และก็ชุมพลบัวงามแผงมิดฟิลด์นะครับ3คนชานุกุลการินเลสลี่อาโบและก็วันชัยจารุนงครานวิงแบ็กขวาเอกชัยสำเรซ้ายเป็นสัญชัยนนทศิลาและคู่กองหน้าธีรเทพวิโนไทยกับอาทิตย์บุตรจินดาสิงห์เจ้าท่าอันดับ 8 ของตารางนะครับมี 39 คะแนนจาก 29 นัดกุนซือเจเด็ดมีลาภก็ยังขาดทางวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ที่ติดโทษแบนเพิ่มอีกนัดหนึ่งและก็ศิวกรจักขุประสาทที่สะสมใบเหลืองครบโดนแบนเหมือนกันถ้าเรือมา 4-4-2 นะครับประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาแทนที่ของกวินที่ไปซ้อมกับทีมซีเกมแล้วแผงหลังอดิศรพรหมรักธนบุญเกษารัตน์ดาบิดโรเชล่าและก็วรวุฒินามเวชคู่กลางครับการนรินทร์ถาวรศักดิ์กับสิทธาบุญล่าดาวรุ่งที่เพิ่งจะประเดิมสนามในเกมนัดก่อนปีกขวาประกรณ์เปรมพักปีกซ้ายบดินทร์ผาลาคู่หน้าเซโกโซเรสยืนกับทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับเล็กแรกเจอกันมาเสมอ 3-3 นะครับนัดนี้ถ้าเกิดเทโรพร้อมจัดชุดใหญ่สู้ต่อหน้าแฟนบอลก็จะดีมากขณะที่สิงห์เจ้าท่าตัวเจ็บเยอะจริงๆแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับยังไงต้องเล่นไว้ลายและเชื่อว่าจะบุกไปมีชัยที่บุญญาจินดาแน่นอนคู่ที่ 5 สุพรรณบุรีเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ่ายทอดสดทาง AIS Play ครับช้างศึกยุทธถีทีมอันดับ 15 มี 27 คะแนนจาก 29 นัดแม้ว่าจะตกชั้นไปแล้วแต่กุนซืออาเดบาโยจะขอคว้าชัยชนะส่งท้ายไทยลีกนะครับซึ่งระบบการเล่นเป็น 3-5-2 ประตูแพทริกเดโต้แผงหลังเซนเตอร์ 3 คนสลิงคารพรหมสุภะจองอันโชและก็ณัฐพลมาลาพันธ์วิ่งแบ็คขวาธนาเศรษฐ์สุจริตซ้ายเป็นโมฮัมหมัดนาเซกอและมิดฟิลด์ธนพงษ์บุญทัพสันติภาพราชนิยมและก็ลอสเซมี่คาราบูเอคู่หน้าหวังพึ่งวิลเลียมเอริเก้จับคู่กับดานิโลอัลเวสที่ต้องลุ้นว่าจะหายกลับมาลงเล่นทันหรือเปล่า ปราสาทสายฟ้ากันบ้างนะครับทีมแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ก็หยุดพักไปนานหลังจากเล่นไปล่วงหน้าแล้วและก็ไม่ได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มของ AFC Champions League ด้วยมีอยู่ 62 คะแนนจาก 29 นัดการันตีแชมป์ไปเรียบร้อยซึ่งอิชิน่าจะจัดเต็มเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเล่นบอลถ้วยอีก 2 รายการที่เหลืออยู่ซึ่งมีลุ้นทั้งช้าง FA คัพและก็ลีกคัพด้วย 4-4-2 นะครับแผนการเล่นประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินแผงหลังนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมดีเกาเรบินสุรากาและศศลักษณ์ไหประโคนแผงมิดฟิลด์4คนนะครับไล่จากสุพนัทเหมือนตารัตนากรใหม่คามิพีรดลฉ่ำรัศมีและก็ธีรทรบุญมาทันส่วนคู่หน้าสุประโชคสารชาติจับคู่กับโจทานโบลิงกิเลขแรก 0-0 ครับสุพรรณก็แน่นอนนะครับจะเล่นต่อหน้าแฟนบอลเป็นนัดสุดท้ายบนไทยลีกซึ่งเชื่อว่ามีดราม่าแน่นอนไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นแฟนบอลนี่แหละครับของเจ้าถิ่นที่โหไล่อเดบาโยเพราะว่าไม่พอใจที่ทำทีมตกชั้นส่วนบุรีรัมย์จะได้ชูถ้วยอย่างเป็นทางการหลังจบเกมและเตรียมทีมต่อเนื่องเพื่อเป้าหมาย3แชมป์บอลไทยและผมคิดว่าแน่นอน3คะแนนปิดท้ายไทยลีกเท่านั้นสำหรับแชมป์ซอกกราวคู่ที่6สมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดถ่ายทอดทาง AIS Play ครับเคียวสมุทรอันดับ 14 ของตารางมี 28 แต้มจาก 29 นัดต้องการ 3 แต้มก่อนแล้วก็รอแช่งให้ประจวบแพ้เมืองทองถึงจะรอดตกชั้นโดยเกมนี้กุนซือโยชิดะฟูลทีมพร้อมสมบูรณ์นะครับ 4-4-2 ประตูปฏิวัติคำไหมลงเฝ้าเสาแผงหลัง 4 คนสุพนันบุรีรัตน์อาริซาริโฟวิชและกิติพงษ์แสนสนิทคู่มิดฟิลด์ยูโตะโอโนะจับคู่กับนพพลพลคำปีขวาเจริญศักดิ์วงกรซ้ายเป็นไดสเกะซากาอิกองหน้าชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กับซามูเอลโรซาส่วนกวางโซมหาภัยครับอันดับ 7 ของตาราง 44 แต้มจาก 29 นัดมีลุ้นโจทย์อันดับ 4 ด้วยซึ่งโค้ชเอมาสันไม่มีธนศักดิ์ศรีใสที่ติดโทษแบนแล้วก็อารวมถึงฟิลิเป้อโมริมที่เจ็บตลอดใน ACL ที่น่าจะไม่พร้อมนะครับระบบการเล่นยังเป็น 3-4-3 ประตูอภิรักษ์วรวงศ์3เซนเตอร์วสันต์โฮมแสงบรินเนอร์เอริเก้และสราวุธอินแป้นวิงแบ็กฝั่งขวาโคเฮคาโตะซ้ายเป็นสรุกรานถิ่นจอมคู่มิดฟิลด์จรตาแวซูร่ายืนกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลตัวรุกศิวกรเตียตระกูลขึ้นมายืนฝั่งขวาเกตสันยืนฝั่งซ้ายแล้วก็อัครวินสวัสดียืนกองหน้าเล็กแรกนะครับเชียงรายเสมอกับสมุทรปราการ 2-2 เป็นทีมที่เจอกันมาในสูสีนะครับกินกันยากเจ้าถิ่นเขี้ยวสมุทรต้องการ3แต้มสถานเดียวส่วนเชียงรายเมาหมัดมาจากบอลสโมสรเอเชียขณะที่ศึกไทยลีกอันดับ4จะไม่เอาก็ไม่ได้นะครับยังมีโควต้าสโมสรเอเชียด้วยก็ยังคงต้องรักษาโมเมนตัมอีกต่างหากเพื่อความฟิตและก็ฟอร์มสำหรับบอลถ้วยลีกคัพที่เหลืออยู่ฉะนั้นก็สนุกแน่นอนมาเทียบผลงานกันหน่อยนะครับในกรณีของประจวบและก็สมุทรปราการเงื่อนไขทั้ง2ทีมก็คือว่าสมุทรปราการเนี่ยตอนนี้28คะแนนตามตารางคะแนนที่เห็นนะครับถ้าเก็บ3แต้มเอาชนะเชียงรายได้จะมี31คะแนนก็ต้องลุ้นให้ประจวบเนี่ยแพ้เมืองทองไปเลยครับจะได้จบที่31คะแนนเท่ากันในซีซั่นนี้คราวนี้ก็มาดู head to head นะครับปรากฏว่าเสมอกันอย่างที่ผมเคยบอกไปทั้ง2นัด 0-0 Head to Head กินกันไม่ลงนะครับตัดสินไม่ได้ต้องข้ามมาดูที่ผลงานทั้งหมดในการแข่งขันบอลลีกปรากฏว่าพอวัดที่ลูกได้เสียนะครับช้อยแรกเลยสมุทรปราการจะสามารถรอดตกชั้นในกรณีนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับก่อนแข่งลบอยู่12ประจวบลบอยู่14นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมุทรปราการเอาชนะอย่างน้อย1ลูกเนี่ยเขาจะลบเหลือ11ขณะที่ประจวบถ้าเกิดแพ้เขาจะลบอย่างน้อยคือลบ15นั่นหมายความว่าประจวบจะตกชั้นและสมุทรปราการจะแซงขึ้นไปทั้งที่แต้มเท่ากันนะครับต้องเน้นย้ำว่าต้องจบที่31คะแนนเท่ากันเท่านั้นนะครับสมุทรปราการถึงจะรอดแต่ถ้าเกิดประจวบได้เพียงแค่แต้มเดียว32คะแนนต่อให้สมุทรปราการชนะก็ไม่สามารถไล่ทันแล้วนะครับเพราะว่าแต้มแพ้ขาดกันเพียงแค่1แต้มเท่านั้นเองไปดูคู่ที่7นะครับ BG ปทุมลงในบ้านต่อเนื่องหลังเข้ารอบ AFC Champions League รับมือกับชลบุรีและก็ถ่ายทอดทาง AIS Play BG การันตีแล้วนะครับรองแชมป์มี57แต้มจาก29นัดซึ่งโค้ชเทกุมาโกโตะเทกุรามุริเนี่ยไม่มีนักเตะติดโทษแบนน่าจะต้องเช็คสภาพร่างกายตัวที่ล้าจากฟุตบอล ACL BG 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือกลงต่อเนื่องแผงหลังจักรพันธ์ไพรสุวรรณอิรฟานฟันดี้อันเดสตูนเยสและก็อภิสิทธิ์โสรดาแดนกลางครับสารัชอยู่เย็นจับคู่กับฉัตรมงคลทองคีรี3ตัวรุกปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เดียโก้หลุยซานโตและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองหน้าตัวเป้าอิกซานฟันดี้ฉลามชนครับอันดับ5ของตาราง45แต้มฉลามชนอันดับ5ของตารางมี44แต้มจาก29นัดเกมนี้โค้ชสะสมเนี่ยไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับก็ต้องรอดูสภาพความฟิตของตัวหลักคนอื่นๆหลายคนเหมือนกัน 4-2-3-1 นะครับระบบที่คาดว่าจะเล่นประตูเป็นชดินแซ่เอียะแผงหลังไล่จากขวาไปซ้ายบุคครีเหลมดีเรนาโตเคลิชทรงชัยทองฉ่ำและฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แดนกลางกฤษดากาแมนจับคู่กับสหรัฐสนธิสวัสดิ์โดยมีจิดี้คันยุกยืนทำเกมปีขวาฟอิกโบเกียซ้ายเป็นเกิกฤทธวีการและกองหน้าเดนิสมูริโลเลขแรกนะครับเสมอกัน 1-1 ซึ่ง BG ก็แน่นอนนะตอนนี้แฮปปี้กับผลงานในบอลถ้วยเอเชียที่ผ่านเข้ารอบไปได้จะเล่นต่อหน้าแฟนเดอะแรบบิทในฤดูกาลนี้จะเต็มแน่นอนครับไม่มีเงื่อนไขอื่นส่วนฉลามชนยังมีลุ้นเล็กๆจบอันดับ4แต่เงื่อนไขคือต้องชนะไว้ก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เชื่อเถอะครับใส่กันยับเป็นอีกเกมที่สนุกแน่นอนก็ห้ามพลาดคู่สุดท้ายแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ส่งท้ายไทยลีก1นะครับสำหรับทีมช้างเผือกถ่ายทอดทาง AIS Play แข้งเทพการันตีอันดับ3ไปแล้วนะครับ50แต้มจาก29นัดกุนซือออเรเลโอวิทมาเนี่ยไม่มีใครติดโทษแบนระบบการเล่นคาดว่าเป็น 4-2-3-1 ประตูไมเคิลฟาวเคสการ์ดก็กลับมาลงเล่นตัวจริงตั้งแต่เกมก่อนแผงหลังทริสตองโดแบ็คขวานะครับสุพันธ์ทองสงกับเอเวอร์ตันเป็นคู่เซนเตอร์พิรพัฒน์โนชยาเป็นแบ็คซ้ายแต่ถ้าเกิดว่ายังหายเจ็บไม่ทันจะเป็นหน้าที่ของเจษฎากรขาวงามคู่กลางครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับวิสรุตอิมอุระตัวรุกเนี่ยก็หุบเอาเฮเบตี้มายืนตรงกลางปีขวารุ่งรัตน์ภูมิจันทึกซ้ายเป็นธนานันท์ป้อมบุปผา และก็วันเดอร์ลุยส์ครับยืนกองหน้าส่วนทัพช้างเผือกอันดับสุดท้ายของตารางที่ตกชั้นไปแล้วโค้ชจับสุรชัยจิรสิริโชติไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนนะครับระบบมา 3-4-3 ประตูไพโรจน์เอี่ยมมากเฝ้าเสาแผงหลัง3คนรณพีเชยคำดีศิริศักดิ์ไฝดงและก็เอฟซันปราทิซิโอส่วนวิงแบ็กฝั่งขวาสุรวิทย์โลกาวิทย์ซ้ายเป็นกรกฎวิริยะอุดมสิริมิดฟิลด์ธนวิทย์ธนสิพัฒน์จับคู่กับบวรตาปลาแดนหน้าสหรัฐกัญญโรจน์เอกนิษฐ์ปัญญาและบิลโรซิมานะครับยืนค้ำเลขแรกเนี่ยแบงคอกบุกไปคว้าชัย 2-1 ซึ่งเป็นเกมที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลแข้งเทพทางเลือกเดียวเลยครับเกมนี้ช้อยเดียว3แต้มปิดท้ายซีซั่นและเชื่อว่าจะยิงแหลกตามสไตล์ของโค้ชวิทมานะครับสถานการณ์ตอนนี้ผมอยากให้ดูกันหน่อยนะครับว่าทีมที่ลุ้นจบอันดับ4นะครับมันน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเราดูตามตารางคะแนนเนี่ยเมืองทองได้เปรียบสุดนะครับนำคู่แข่งในโซนเดียวกันที่มีลุ้นจบที่4อยู่2คะแนนซึ่งทีมที่มีลุ้นนะครับคือ1เมืองทอง2ชลบุรี3หนองบัวและ4คือเชียงรายน่าสนใจตรงที่ว่าเมืองทองนำชลบุรีหนองบัวเชียงรายอยู่2แต้มสถานการณ์ก็คือว่าเมืองทองเองไม่ต้องสนใจใครนะครับเมืองทองเพียงแค่ชนะเก็บ3แต้มพวกเขาจะการันตีอันดับ4ทันทีแต่ถ้าเกิดเมืองทองเสมอเมื่อไหร่เนี่ยนะครับปัญหาเกิดครับเพราะว่าจะจบที่47คะแนนแล้วถ้าเกิดว่าทั้ง3ทีมตามหลังไม่ว่าจะเป็นชลบุรีหนองบัวหรือว่าเชียงรายสามารถคว้า3คะแนนได้จะจบที่47คะแนนเท่ากันคราวนี้แหละครับไม่ว่าจะเหลือกี่ทีมก็ตามนะครับที่สามารถจบ47คะแนนได้ผมประเมินไว้ก่อนว่าสมมุตินะครับจบแบบนี้เลย4ทีมที่47คะแนนก็ต้องมาดูตารางคะแนนแบบมินิลีกปรากฏว่าเชียงรายทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับในการเจอกันทั้งหมด4ทีมนะครับผลการแข่งขันเนี่ยผมนับผลของ head to head แล้วกันนะครับจะได้ดูง่ายๆแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยรวมมาให้เรียบร้อยเอาเป็นว่ามันขาดกันตั้งแต่ผลการแข่งขันของ head to head แล้วนะครับเป็นเชียงรายที่เก็บแต้มได้เยอะสุดในแบบมินิลีกก็จะคว้าสิทธิ์ไปในกรณีที่จบ47คะแนนเท่ากันนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการลุ้นนัดสุดท้ายของฤดูกาลซึ่งถือว่ามันยังมีความหมายอยู่นะครับในกลุ่มเรดโซนก็เหลือประจวบกับสมุทรปราการลุ้นกันในกลุ่มหัวตารางก็1 2 3 จบเรียบร้อยอันดับ4มีผลต่อโควต้า AFC Champions League นะครับย้ำอีกครั้งมีเมืองทองลุ้น มีชลบุรีลุ้นมีหนองบัวลุ้นมีเชียงรายลุ้นก็แฟนคลับทุกทีมติดตามดูกันได้นะครับย้ำอีกครั้งเตะ8คู่พร้อมกันนะครับในเวลา 6 โมงเย็นวันพุธที่4 พฤษภาคมนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งนะครับเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ แฟนๆของ BG ปทุมและแฟนคลับของชลบุรีแฟนคลับทุกๆทีมที่อุดหนุนโกหมึกนะครับผ่านช่องทางของคิดไซด์โค้งและก็ใครที่ดูคลิปของเราแล้วยังลังเลอยู่ตอนนี้สมาชิกของคิดไซด์โค้งกับโกหมึกนะครับที่เข้าไปซื้อสินค้าเนี่ยมีประมาณเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับยังไงเนี่ยเข้าไปกันได้นะครับแอดมินไม่ได้ส่งรบกวนทั้งวันนะครับคุณซื้อสินค้ามันจะมีโปรโมชั่นให้ตลอดผมเน้นย้ำเลยนะครับว่าสะดวกกว่าไปซื้อที่ห้างตรงที่ว่าเขาส่งถึงมือแล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับก็เลยอยากให้ได้กินสินค้าได้ดีอร่อยๆกันในการดูและก็เชียร์ฟุตบอลจากทางบ้านนะครับลองไปซื้อเก็บไว้นะครับตามออเดอร์ที่ซื้อไหวนะครับเปิดกี่บาทก็ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเปิด300บาทเนี่ยมันก็จะมีของแถมพิเศษซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนเข้าไปเนี่ยยังไปถามสิทธิ์อยู่หรือเปล่าว่าได้หรือไม่ได้นะครับแต่ที่แน่เนี่ยแอดมินใจดีนะครับถามได้เลยสงสัยเรื่องไหนเขาตอบตลอดนะครับและผู้โชคดีได้เรียบร้อยนะครับไปดู BG กับชลบุรีวันที่4พฤษภาคมนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศเก็บมาให้ดูนะครับว่าผู้โชคดีคือใครและเขารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมนี้ที่เราเปิดให้ไปดูบอลใน Box VIP นะครับเป็นสิทธิ์ที่ Exclusive มากๆและผมบอกเลยนะครับว่ามุมแบบนี้มันหาดูไม่ได้คือมันเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆที่โกหมึกจัดให้นะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งดูบอลไทยให้สนุกนะครับจบซีซั่นวันพุธนี้แล้วแหมพูดแล้วก็ใจหายแต่ว่าเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนก็กลับมาดูกันใหม่นะครับและตลาดซื้อขายโหมกระหน่ำแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลุยเต็มที่โปรแกรมทีมชาติก็มีเตะด้วยเราไม่ได้ห่างหายจากฟุตบอลนะครับเราแค่พักหายใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับดูบอลไทยให้สนุกสวัสดีครับ